แล้วครับ โอ้โห <laughs> ดีใจครับดีใจที่ลูกมาครับ
อืม
<laughs> โอ้โหเป็นไงแปรงฟันหรือยังลูก
แปลงแล้ว
แปรงแล้วนะครับ วันนี้อือไปกี่รอบครับลูก อือไปกี่รอบครับ ตะกี้พ่อไปล้างอือให้ให้ให้ลูกมานะครับ
มีปลานะ
ครับ
น่าจะมีมาสายลุงนะ
<laughs> เกิดเดือนเดียวกันครับพ่อกับลูกครับพ่อเกิดแปดกุมภาลูกเกิดสามกุมภา ตอนนี้ลูกสามขวบกับหนึ่งเดือนอ่า ลูกจำเพลงลาสาวแม่กลองได้ไหม
เออเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรดี
เพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลง ที่หนูร้องคล่องๆหน่อยลูกอย่ายอมแพ้ไหม
ไม่
ไม่เอานะเอาอะไรดี
เอาเพลงซุปเปอร์สตาร์
เอาลองดิซุปเปอร์สตาร์ บาร์บี้เนาะ ซุปเปอร์สตาร์ คุณผู้ชมเคยดูไหมซุปเปอร์สตาร์บาร์บี้ เจ้าหญิงกับซุปเปอร์สตาร์
ทอลลี่และคีล่า
ครับใช่ทอรี่และคีล่า เป็นอ่า ซีดีชุดแรกเลย
มาแล้ว
นะครับ
มาแล้ว
<laughs> พอดีหมาหมามาด้วยนะ <laughs> เออ
มาแล้วมาอีกตัวหนึ่งแหละ
อีกตัวหนึ่งแล้ว เพลงไทยร้องได้ไหมเพลงไทย
Q I S D W O กินก็ค่ะดีเลยค่ะ Q I S D W T D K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  D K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  K K เหลือแต่ตาเดียวเลย
เหลือตาเดียวนะ
โอ้ยน้องเสียน
<laughs> ตาเดียว <laughs> เอาโอเคทำไงเวลาโอเค โอเคครับ โอเคครับไม่ไม่ <laughs> หากว่าฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ไปแล้วครับ คุณพ่อก็ทำงานต่อนะฮะในคลิป คลิปที่สี่แล้วครับวันนี้นะฮะ แต่สามารถ นำขึ้น นำออกอากาศได้ได้เพียงแค่คลิปเดียวนะฮะ นะครับ เพียงแค่คลิปเดียวนะ อีก อีกสามคลิปนี่หลุดไปนะฮะ ตะกี้แบตหมดนะฮะ เนื่องจากตอนเสียบปลั๊กเนี่ยขั้วมันหลวมนะฮะ สิบห้านาทีนะต้องต้องต้องเริ่มใหม่ นะครับ นี่แหละคือ ธรรมนำชีวิตแหละนะอยู่กับปัจจุบัน นะครับอยู่กับปัจจุบัน เลี้ยงลูกนะครับ ลูกชายก็สามขวบย่างสองเดือนสามขวบสองเดือนนะฮะ ถ้าไปจ้างคนอื่นเขาเลี้ยงหรือไปเข้าโรงเรียนนะครับที่มีคุณภาพหน่อยคงเป็นหมื่นนะเดือนหนึ่งนะครับ รวมทั้งค่ารถค่าลาค่าเสียเวลาไปนะครับ ช่วงนี้ก็รอสถานการณ์นะฮะ รอเหตุและก็ปัจจัย รอการปฏิรูปบ้านเมืองนะครับก็ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ถึงจุดจุดลงตัวจุดจุดลงเอยนะฮะ ก็อยากจะเห็นนะครับอยากจะเห็น การปฏิรูปบ้านเมือง เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับ คนดี มีความสามารถ เข้ามา บริหารประเทศนะครับเพราะว่าเรื่องของการเมือง เรื่องนักการเมืองนั้น เป็นเรื่องสำคัญ <laughs> เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เราละเลยไม่ได้ที่ตั้งกลุ่มธรรมนำชีวิตนะขึ้นมานั้นเนี่ย ก็เพื่อที่จะมารวมตัวกันทำงานเพื่อสังคมเพื่อบ้านเพื่อเมือง สังคมก็ต้องเริ่มจากครอบครัวก่อนนะครับเริ่มจากตัวเราก่อน สมาชิกของกลุ่มธรรมนำชีวิตนี่ต้องกลับไปเป็นแบบอย่างที่ดีในครอบครัว นะครับจะต้องรู้จักตัวเองควบคุมตัวเองได้ นะครับตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน สังคมทุกวันนี้เราหลงในเรื่องของลาภยศสรรเสริญ เงินทองชื่อเสียงอำนาจ โดยลืมเรื่องของความดี ความมีศีลธรรม ความมีเมตตา ความเอื้ออาทรนะครับทุกอย่างก็ตีค่า
เช้าเอาไปเผาเลย
เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะครับ
เอาไปบอก
นะ ผมว่า
เอาไปกินเลย
อะไรเนี่ยนะฮะ <laughs> ผมก็เลี้ยงเลี้ยงลูกไปด้วยนะครับเลี้ยงลูกไปด้วยบันทึกไปด้วยนะครับ เพราะมีสมาชิก ที่สนใจนะครับว่ากลุ่มธรรมนำชีวิตเนี่ย คืออะไรตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรมีกิจกรรมอะไรบ้างจะขับเคลื่อนอย่างไรนะครับ ระยะแรกเริ่มต้นต้องต้องหาคนที่มีสัมมาทิฏฐิก่อนนะครับ มีความเห็นความเชื่อ ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว รู้ว่า ชีวิตของเราเนี่ยมันมีการเวียนว่ายตายเกิดนะครับชีวิตเป็นไปตามกฎแห่งกรรม นะครับใครทำสิ่งใดไว้ก็ต้องได้รับผลสิ่งนั้น นะครับ ชีวิตอยู่ในโลกของความเป็นจริงกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เที่ยงไม่แท้ไม่ทนนะฮะ มีความเปลี่ยนแปลงหมุนเวียน แล้วก็มีสภาพทนไม่ได้ ไม่มีอะไรสักอย่างที่เป็นของของเรานะครับเรายืมโลกอยู่เท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้นั่นคือ บุญกุศลนะครับ ความรู้สึกที่ดีที่ติดตัวไป นะครับ งั้นเราต้อง หาผู้ที่ เบื่อหน่ายทางโลกนะฮะก็คือ ให้คำตอบแก่ตัวเองได้ว่า ชีวิตที่ตัวเองต่อสู้ดิ้นรนขับเคลื่อนชีวิตที่ผ่านมานั้นเนี่ย มันอยู่ใน ความสุขจอมปลอมนะฮะไม่ใช่สุขที่แท้จริง บางคนมีเงินมีทองมากมายก็ความสุขมีน้อย สูญเสียสุขภาพเพื่อหาเงินหาทองในที่สุดก็หมดเงินหมดทองไปกับการรักษาสุขภาพ ของผมวัยขนาดนี้นะครับห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ยนะครับปัญหาสุขภาพ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โรคภัยต่างๆเนี่ยก็ก็มีนะโรคความดันโรคภูมิแพ้ นะฮะโรค เอ่อ ไม่ได้ไปเจาะไม่ได้ไปตรวจเอ็กซเรย์อย่างละเอียดนะครับโรคที่ก็เป็นๆกันอยู่เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้โรคพุ่มพวงโรคเลือดนะฮะโรคแพ้ภูมิตัวเองนะฮะ โรคหัวใจ แม้แต่โรคมะเร็งก็ตามเนี่ย อาจจะเป็นอยู่เนี่ยเพราะว่ามันมีอาการเกิดขึ้น แต่เราก็ต้องรู้จักว่าเมื่อมันมีอาการมันจะต้องวูบหรือว่ามันเหนื่อย แต่มันใจจะขาดก็ต้องก็ต้องหยุดพักภารกิจต่างๆอาหารนะครับเราก็จะต้องดูแลนะฮะเรื่องของอารมณ์นะครับ เรื่องของอากาศ นะฮะเรื่องของ ระบบขับถ่ายเอาของเสียออกเนี่ยนะฮะ ตัวเองคือหมอที่ดีที่สุดนะครับผมไม่ได้ไปพึ่งบริการ ของหมอของคลินิกของโรงพยาบาลนะฮะ อาจจะนานๆไปทีหนึ่งนะ เนื่องจากว่ามันสุดวิสัยจริงๆนะครับ แต่ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้เสียเวลาไปนะอยู่ตาม สภาพ ตัวเองนะฮะ เราก็ ที่จะเข้ามาร่วมกลุ่มเนี่ยนะครับเรื่องของอบายมุขเป็นยังไงบ้าง เรื่องของมึนเมา เรื่องการเที่ยวกลางคืนเรื่องคบคนชั่วเป็นมิตร เรื่องเล่นการพนันเรื่อง เอ่อดูมหรสพ ความบันเทิงเริงรมอยู่เรื่อยๆนะครับเรื่องความขี้เกียจเนี่ยอบายมุขเรายังมีอยู่ไหมเพราะถ้าเรามีอบายมุขอยู่เนี่ยเงินทองที่หามาได้มันก็รั่วนะครับ หาเงินหลายไม่เท่าหาเงินเหลือนะครับ ถ้าใช้ทำนำชีวิตเนี่ยนะครับ เงินไม่ต้องมาก นะผมรายได้ก็ก็ไม่ได้มากนะครับอย่างไปสอนหนังสือตอนเย็นเนี่ยนะครับ ก็ รายได้ก็แล้วแต่เขาจะให้นะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นค่านมลูกค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่แม่บ้านเขาก็บริหารจัดการไป นะครับ ก็มีจ็อบนะฮะเป็นวิทยากรบ้างนะครับ ก็มีความสุขตามอัตภาพนะฮะก็เลยอยากจะใช้โอกาสตรงนี้เนี่ยนะครับ เชิญชวน ให้เรามาใช้ชีวิตแบบใช้ธรรมนำทาง ศึกษาธรรมะทำความเข้าใจธรรมะ แล้วก็เป็นนักปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรมก็คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ให้ถูกต้อง นะครับ อยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข ไม่ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ทำด้วยความละเอียดปราณีต หยุดความเร่งรีบเร่งร้อนนะครับไปเนี่ย นี่คือสัมมาทิฏฐินะครับที่จะต้องมีในสมาชิกผู้ ที่จะต้องร่วมก่อตั้งกลุ่มธรรมนำชีวิตตอนนี้ก็ขายความคิดไปนะครับขายความคิดไปเมื่อเราได้ ผู้ที่มีแนวคิด มีอุดมการณ์ชีวิต ใช้ธรรมนำชีวิตธรรมนำทางแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมขับเคลื่อน กิจกรรมที่ที่พูดเอาไว้นะครับอย่างที่บอกเอาไว้นะเรื่องของ เด็กนะครับ เรื่องของ การอบรมเด็กจัดให้เด็กเข้าค่ายช่วงนี้มันช่วงของปิดภาคฤดูร้อนพอดีเลยนะครับปิดตั้งเดือนกว่า
เป็นด้วยอ่ะ
นะครับตามวัด
น้องเซนกินยา
ต่างๆก็ ก็จะมี
เซนกินยา
การบวชสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับ เราก็จัดจะจัดค่ายนะครับอาจจะเริ่มจาก
มีไดโนเสาร์ด้วย
ลูกหลานของ
มีไดโนเสาร์
นักศึกษาชีวิตใหม่สร้างได้ของผมนี่แหละนะครับ
ในหัวน้องเซนมีไดโนเสาร์ด้วย
อาจจะเลือกเอาจังหวัด
ในหัวน้องเซนมีไดโนเสาร์ด้วย
ปราจีนบุรี สระแก้วก่อน ครับผม
หัวน้องเซนมีไดโนเสาร์ด้วย
ได้ได้ผมเซ็นนะ
หัวน้องเซนมีไดโนเสาร์ด้วย
เนี่ย มนุษย์เนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจ
นี่หัวน้องเซนมีไดโนเสาร์ด้วย
นะ
หัวน้องเซน
ว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่าสูงสุดนะครับ
นี่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
เราจะ ดูแลเขายังไงเนี่ย
อันนี้คือไทแรนโนซอรัส
นี่ บางคนอาจจะคิดว่าเขาอายุมากแล้วเนี่ย
นี่คือทุนดิน
สามขวบนะเนี่ยสามขวบ
นี่
ยังยังไม่สองเดือนเลย
นี่
เพราะว่าอยู่กับคุณพ่อ
นี่นี่
ไดโนเสาร์คุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ นี่ ก็ไปตัดมาจากกล่อง เนี่ยบางทีของเล่นก็ไม่ต้องซื้อหาหรอกนะฮะ ไดโนเสาร์ที่ประเทศไทยก็มีไดโนเสาร์และที่ภูเวียง ขอนแก่นโลก
ที่ลำ ที่ลำพูก็มีไดโนเสาร์คอยยาวและมีไดโนเสาร์ชั่วร้ายมีไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสด้วยนะ
<laughs>
บัวลำพูมีไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสตัวเล็กแล้วก็มี บัวลำพูก็มี ไดโนเสาร์คอยาวเป็นเป็นไดโนเสาร์มาเจตี้
ครับ เนี่ยตัวแค่นี้ไปมาหลายจังหวัดแล้วนะเนี่ย นะครับสี่สิบห้าสิบจังหวัดแล้วมั้งนะครับเดินทาง เดินทางตั้งแต่อายุเจ็ดวันน่ะ เจ็ดวันเลี้ยงลูกในรถนะครับ ทำทุกเรื่องให้มันเป็นเรื่องเดียวกันเชื่อมโยงนะบูรณาการนะครับ จึงกล้าที่จะมา นำเสนอเรื่องกลุ่มธรรมนำชีวิตเพราะว่า ชีวิตประมาณ เจ็ดแปด ปีมาเนี่ยนะครับ เรามีลูกน้อยเนี่ยนะครับเราเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ แล้วก็งานที่ทำเนี่ยก็เป็นงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของมนุษย์เรื่องของครอบครัวนะครับ ผมผมเลือกเรื่องความใกล้ชิด ความอบอุ่นนะที่เราจะมีให้ในครอบครัวไม่ใช่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ คนละสถานที่นานๆก็มา เจอลูกทีหนึ่งเอาลูกทิ้งไว้ให้กับ คนเฒ่าคนแก่นะครับเลี้ยง เสร็จแล้วตัวเองก็ เอาเงินเลี้ยง มาทีก็พาลูกไป หาวัตถุนิยมบริโภคนิยมพาไปห้าง นะฮะพาไปบิ๊กซีโลตัสโรบินสันแมคโครมัน สวนสนุกนะฮะเซเว่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเลี้ยงลูก โดยผ่านเซเว่นนะฮะ แล้วก็ใช้ มือถือใช้คอมพิวเตอร์ใช้เกม ใช้การ์ตูนใช้โทรทัศน์ใช้ซีดีอะไรพวกนี้นะครับเลี้ยง เด็กมันก็เรียนรู้ของมันเองนะฮะ ในช่วงวัยที่เซลล์สมองขยายตัวก็คือช่วงเด็กๆนะช่วงขณะนี้แหละวัยแรกเริ่มเนี่ยแหละแต่ปรากฏว่าพ่อแม่ไม่ค่อยจะให้ความสนใจหรือเลี้ยงลูกตอนนี้ไปเลี้ยงลูกตอนตอนโตแล้ว ตอนอยู่ปสองปสามปสี่ปห้านะฮะ เป็นไม้แก่ที่ดัดยากแล้วก็เป็นปัญหา อย่างที่ผมมาทำงานกับ กับเด็กที่มีปัญหานี่แหละนะครับเนื่องจากว่าในวัยเด็กๆเนี่ยครอบครัวไม่ให้ความสนใจ นั้นกลุ่มธรรมนำชีวิตต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์และต้องเลี้ยงดูเขาด้วยความรักความใกล้ชิดความอบอุ่น ไม่ปล่อยตัวเองเนี่ยไปไหลไปตามกระแสสังคมค่านิยมสังคม นะครับที่ผมเรียกว่าสังคมน้ำเน่าเนี่ยตอนนี้ สังคมเป็นไงบ้างเราก็ทราบกันดีนะครับแล้วก็ตามแก้ปัญหานะครับ เกินเวลาแล้วครับสวัสดี